ใจเซ ทีนี้ก็มันเขม่นตรงนี้ขยับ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  ถามปกกาโบตาน มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยอาตมาจะเป็นร้ายเป็นดีไม่รู้นะโยมมันขยึกที่นี่ขยึกที่นี่
อืม
เขม่น เขาก็ว่าโอ้ พอไปถึงแม่สายเมืองไทยแม่ไทยเมืองไทยเนี่ยเขาว่าแม่สาย เขาว่า จะได้ดีพระ
โอ้
เนเนี่ยเขาว่าพระ
อ๋อพระ
จะได้ดีจะได้ซื้อผ้าใหม่ ก็ไปก็จริงๆเลย พระครูนาทีสมคุณรักจริงๆจากคณะอำเภอองค์ที่หนึ่งเมษายนนะ อยู่ใกล้คอยปฏิบัติรับใจเชื่อถ้อยฟังคำอ่อนน้อมถ่อมตนไปท่านก็เอาผ้าเสื้อผ้าใหม่ให้ ไอ้เขย่าตรงนี้
โอ้
อืม
ว่าขมิ้น
คำคำนี้เนาะ
ยึกขยึกเนี่ยนะ
อ๋อคำนี้
แปลก
จำไว้
วันนี้เขย่าไหม